ก็ลงตกปลาบ้างครับ ที่ตกปลามันพัง
ดูครับ โอ้โหปลาดุกครับใส่ครึ่งโลครับ ไอ้ตัวป่าอู้
โอ้ย
อู้ใส่ไงอู้ปลาบู
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูครับการให้อาหารหนูนะครับผม ให้มันสำปะหลังนะครับ ว่าให้ขนาดเท่าไหร่ถึงพอดีนะครับ การให้มันนะครับ มี ว่าหนูตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองนี่ให้เยอะหรือให้น้อยนะครับผม ก็มาดูนะครับผม ส่วนผมที่จะให้นะครับผม ก็ให้เป็นมันสำปะหลังแห้งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดตัดกล้องไปเลยนี่ครับ มันสำปะหลังนะครับที่ผมตัดแล้วก็ตากไว้นะครับ ตากให้แห้งครับ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีมอดมากินครับ มีมันสำปะหลังแห้งนะครับ ส่วนมันสำปะหลังดิบนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้ให้นะครับ ไม่แนะนำเพราะยังไงล่ะ หนูมันท้องเสียง่ายนะครับ ถ้ามันให้มันสำปะหลังดิบนะครับ มันจะท้องเสีย เพราะว่ามันมียางอยู่นะครับ อันนี้ก็ตากแห้งก่อนนะครับ ค่อยให้ ก็สับธรรมดาครับ มันก็ให้แล้วก็ ถ้าเป็นหนูครับ นี่ครับ หนู อันนี้หนูวัยรุ่นนะครับ ประมาณสิบตัวก็ให้ประมาณกำ กำหนึ่ง สองกำครับ นี่ครับ ให้สองกำ กำไปงี้นะอันนี้หนูเล็กนะครับ สิบตัว ให้ไปสองกำ นี่ครับ อันนี้สิบตัวนะครับ ให้ไปสองกำ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ให้ไปเรื่อยๆครับจบแกงมันอันนี้มันนิสัยเสีย แทงมันหนึ่งที <laughs> ทั้งวันน่ะ อย่ามาขู่พี่นะพี่ตีเจ็บเจ็บเลย หนูนะครับถ้าเลี้ยงไปไม่ค่อยมีเวลาให้หนู นี่ครับ มันต้องมาเอาดัดนิสัยอย่างเงี้ยครับทุกตัวทุกตัวต้องเอามาแยกเดี่ยว ให้อาหารใส่กรงให้อาหารไปเงี้ยให้มัน นิสัยมันดีขึ้นนิดนึง หนูผู้นี่ก็ ผมก็ไม่ให้เท่าไหร่นะครับ กินครับส่วนมากมันกินกัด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 แล้วมันก็ทิ้งครับก็ให้ไป ตามพอเหมาะพอควรครับผม เอาละ อันนี้หนูเล็กนะครับประมาณสิบตัวให้ไปประมาณสองกรัมนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ สิบตัวเหมือนกันครับ สองกรัมครับ นี่ครับหนึ่ง สอง ของผมก็เป็นฟาร์ม เล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้ก็หนูรุ่นครับพร้อมผสม บุพร้อมแล้วแหละใกล้แล้วแหละนี่ ตอนนี้ครับให้ไป กำครับถ้าหนู หนูรุ่นครับ อันนี้พร้อมผสมนะครับก็ให้ไป มันสี่ตัวนะครับนี่หนูเพศผู้นะครับ ก็ไซส์ก็ โอเคแล้วครับไซส์ก็เศษเศษครึ่งโลแล้ว นี่ครับ อันนี้หนู เพศเมียอันนี้แปดตัวครับ ไป สองกรัมเหมือนกันครับแต่กรัมเล็กๆหน่อย ให้ประมาณนี้ครับ ก็ ขอโทษนะครับท่านไหนที่ดูคลิปมันจำเจไปหน่อยเพราะช่วงนี้ฝนตกครับ ไปไหนไม่ได้เลย ฝนตกหนักครับพายุเข้า ก็มีคลิปก็เอาคลิปสาระมาให้นานาดูครับว่าผมให้ อาหารหนู ให้มันสำปะหลังครับให้ ยังไงครับเพราะว่า ตามผมว่าให้มันสำปะหลังด้วยนี่มันก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันถูก มันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ถ้าซื้อมันดิบมาก็ ซื้อมันดิบประมาณตันหนึ่งมั้ง ประมาณตันหนึ่งก็อยู่ประมาณ ผมซื้อมาตอนนั้นผมซื้อมาเจ็ดร้อยมั้งตันผมซื้อมาเต็มรถปิกอัพเลยนะมันดิบครับ มาสับตากเองไปซื้อเอาไหน ซื้อเอาไหนชาวบ้านครับ ก็ ผมใช้ยังไม่หมดเลย ได้ไม่ถึงครึ่งเลยตอนนี้ ครับผมแล้วก็มาดูครับ หนูครับ หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม นี้พ่อหนึ่งนะครับ เมียสองครับผมจะให้กำเดียวนะครับ นะครับกำหนึ่งเลยเต็มกำเลยปล่อยลงเลย พอครับ นี่ครับผมจะให้ประมาณนี้นะครับ อะไรของหนูๆครับ นี่ก็ มีครับ คู่หนึ่งเมียสองครับให้กำหนึ่งเหมือนกัน กำเต็มๆเลยครับปล่อยลงไปเลย พอครับ คู่หนึ่งเมียสองครับ กำหนึ่งเหมือนกัน เต็มๆไปเลยครับ โอเค อันนี้คู่หนึ่งเมียสองเหมือนกันกำหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ เหลือเดือนละ เหมาหมด อ้วนนะครับก็หนูผมให้ มันนะครับคือไม่ต้องให้อะไรเพิ่มเลยก็ให้มันเงี้ย ก็จบแล้วครับ วันหนึ่งก็ประมาณของผมนี่หนูประมาณร้อยตัวร้อยกว่าตัวเอง ไม่เยอะนะ ของผมร้อยกว่าตัวก็ ผมใช้ผมซื้อมาเจ็ดร้อยมันดิบนะครับมันดิบมาตากเอง เจ็ดร้อย ตากไป ก็ใช้ยังไม่หมดเลยครับยังประมาณเลยครึ่งมาแล้วแต่ใกล้หมดแล้ว ใช้นานๆครับใช้ใช้ได้สี่เดือน ก็นานเลยครับผม ใช้ได้สี่เดือน ก็มันก็ไม่มีผลนะครับหนูก็ ถ้าให้มันสำปะหลังบ้างหญ้าบ้างผมก็ให้มัน ให้มันให้หญ้าให้หัวหาร หัวหารจะให้อาทิตย์ละสองครั้งครับส่วนมากจะสลับเป็น มันสำปะหลังกับหญ้าไปส่วนใหญ่ครับเพราะว่า มันไม่เปลือง หนูก็เจริญเติบโตดีนะครับ ตรงนี้มันชื้นครับหนูชอบเล่นไม่รู้เป็นไร ทำให้หนูมันชอบเล่นน้ำโอ้ช่วงหน้าฝนนี่ ไม่รู้เป็นไรครับช่วงหน้าฝนนี่คือแบบโอ้โหชื้นมาก ชื้นแบบ แม่ครับ เฝ้าหวงครับพวกนี้ดุเป็นอะไรไม่รู้ กี่ดุ <laughs> นี่ครับผู้สองเมียหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนี่หนูไม่ค่อยผสมพันธุ์กันไม่รู้เป็นไร ก็ เลี้ยงธรรมดานะทำไมไม่มันไม่ชอบผสม <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนหน้าอะไรก็ผสมตลอดครับแต่ช่วงหน้าฝนนี่เดือนหนึ่งแล้ว เงียบทั้งหมดเลย ไม่ค่อยมีลูกครับ อันนี้ก็ ลูกนะครับอันนี้ลูกแปดตัวก็ลูกก็โอเคครับ การให้ลูกให้อะไรครับให้อาหารก็ โอเคนะ ผมก็ว่าไม่แย่นะ อืม มันน่าจะเกือบรั่วแล้ว <laughs> ไปครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับผมก็คลิปก็อาจจะจำเจหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีแค่ สาระครับการให้มันหนูนะครับ อาจจะมีประโยชน์ของนานาท่านๆครับที่เลี้ยงหนูนะครับว่า มันดิบไม่สมควรที่จะให้นะครับ เป็นไปได้ให้มันแห้งครับตากแห้งนะครับผม ไปครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย